Natchanon นะครับศรีก่อเกื้อนะครับขออภัยที่ข้ามไปเพราะว่าสส
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม Natchanon Srikokuea สมาชิกสภาพวีอำเภอสะบ้าย้อยตำบลสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมเองนะครับเกิดจากรัฐธรรมนูญปี 2560 เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานและอีกหลายสถาบันเราล้วนแล้วเกิดจากรัฐธรรมนูญปี 2560 ครับ ผมขอถามท่านประธานครับ ใครใช้ให้แก้รัฐธรรมนูญปี 2560 สสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้าน เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา มันเป็นคำถามว่าใครใช้คุณแก้ มีใครบังคับ ให้ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปล่านี่คือคุณต้องตอบคำถาม ให้กับตัวเองก่อน ท่านประธานครับผมเป็นสสเขตครับ มีโอกาสได้พบปะ ได้เจอชาวบ้าน ได้ลงใน Facebook สิ่งที่ชาวบ้านถามท่านประธานครับ3ข้อสั้นๆ ประชาชนถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 2 ถึงเวลาแล้วหรือที่ต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 3 ครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประชาชนเขาได้อะไรครับ นี่คือ3ข้อ ที่พี่น้องประชาชนถามโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นนะครับ พรรคภูมิใจไทยของผมอาจจะโชคร้ายครับ เรามีสมาชิกณวันนั้น51คน51ท่าน เราไม่สามารถที่จะยื่น ร่างรัฐธรรมนูญต่อสภาแห่งนี้ได้ เพราะเรามีสมาชิกไม่ครบจำนวนที่กฎหมายได้กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราไม่มีโอกาสยื่น เราก็สนับสนุนร่างของรัฐบาล ท่านประธานครับ จริงๆแล้วพรรคภูมิใจไทยเรามีเจตนาในเรื่องของรัฐธรรมนูญ3ประเด็นสั้นๆ ตามที่หัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกุล ได้แถลงต่อสภา 1. เห็นด้วยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 2. ไม่แก้ไขหมวด 1 หมวด 2 เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ และข้อที่3ครับ ชัดเจนครับ ให้มีสสร นี่ก็คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยได้ประกาศ ก่อนที่จะร่วม นะครับ ในการเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นนะครับ การเห็นด้วยทั้งหมดของพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะครับเราก็เลยบอกว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แก้ไขใครเป็นคนเสนอปรากฏว่านะครับ พรรคฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดนะครับร่วมกันเสนอก่อนที่จะเสนอครับท่าน มีฝ่ายกฎหมายมีวิปรัฐบาล ดูแลในข้อกฎหมายว่า ผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า 2. มีการยื่นต่อประธานรัฐสภาประธานรัฐสภามีฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาดูแลในประเด็นต่างๆว่า ผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ท่านประธานครับเมื่อเข้าสู่รัฐสภา ปรากฏว่าสภาแห่งนี้บอกว่าไม่ได้ ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาก่อนเข้าวาระหนึ่ง อีกหนึ่งคณะ เห็นไหมครับขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2และ ขั้นตอนที่3ก่อนที่จะมีโหวตรับหลักการในวาระ1 2ไม่มีใครท้วงติง แต่วันนี้นะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาแบบนี้หลายคนก็บอกว่าผิดกฎหมาย ทำผิดแล้วติดคุก มีคนมาขู่นะครับ ถ้าใครโหวตสวน จะ โดน ท่านประธานสภาที่เคารพครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถามจริงๆครับ รัฐสภาแห่งนี้ เรามีหน้าที่อะไรครับสวสส วันนี้เรามีหน้าที่อะไรครับ เขียนกฎหมายครับ ผมไปบอกนักเรียนที่โรงเรียนนาทวีวิทยาคมเมื่อวานครับว่าสสมีหน้าที่แก้กฎหมายครับ และสสมีหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่คือหน้าที่สส และสวในฐานะสมาชิก รัฐสภา ท่านประธานครับ เวลาผ่านไป วันนี้ครับ สมาชิกรัฐสภากำลังอะไรครับกำลังจะมอบอำนาจการตัดสินใจ ทุกๆเรื่องครับ ไปให้องค์กรอิสระ คือ ศาลรัฐธรรมนูญ มันเรื่องอะไรครับท่านประธานฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะคุณแก้กฎหมายร่างกฎหมาย จะทำอะไรทุกอย่างคุณไปถามองค์กรอิสระว่าทำได้หรือไม่ได้ ผมเลยขอเรียกร้องเพื่อนสมาชิกรัฐสภา ตั้งสติ ทบทวน บทบาทของตัวเอง อำนาจของตัวเอง และ หน้าที่ของตัวเองครับ พวกเรากำลังยื่นดาบ ไปให้คนอื่นมาตัดคอพวกเรากันเอง สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานครับถ้าเกิดผมไม่พูด หลายคนก็หลงทางปากันไปกากันมาครับพี่น้องประชาชนมองอยู่ข้างบ้าน มันไม่น่าดู เพราะฉะนั้นนะครับอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ ต้องเป็นอิสระ ต่อกัน และมีการคานอำนาจไม่ได้อยู่ภายใต้ สถาบันใดสถาบันหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องแปลกครับ ที่สมาชิกรัฐสภา ทำหน้าที่และมีคนขู่ว่าผิดกฎหมาย วิกฤตการเมืองท่านประธานสภาที่เคารพครับเกิดจากอะไรครับ ก็เกิดจากนักการเมืองนี่แหละครับ ทำลายกันเอง ทำลายกันเองไม่ว่าครับ ดันมาทำลายสถาบันของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราอย่าทำตัวเป็นหนอน รัฐธรรมนูญ ไอ้พวกหนอนรัฐธรรมนูญทำอะไรครับ ทำลายระบบนิติบัญญัติครับ ทำลายจารีต ประเพณี และไอ้พวกหนอนเนี่ยครับทำลายกระบวนการทางกฎหมาย ท่านประธานครับ ผมเป็นสสสมัยแรกครับ เป็นได้เกือบ2 ปีครับท่านประธาน ตั้งใจ จะเป็นนักการเมืองน้ำดีครับ เรียกความศรัทธาจากประชาชนคืนมา ด้วยการ ทำงานหนัก และตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ให้ประชาชนคนไทยมีความหวังว่ายังมีนักการเมืองน้ำดีเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนยังมีอีกครับ การทำหน้าที่วันนี้นะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติผมขอเรียกร้อง เพื่อนสส เพื่อนสว ให้คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติ ประชาชนให้มากๆมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง สรุปครับ ผมเห็นด้วยที่จะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย แต่ไม่ใช่การเตะถ่วงและ การซื้อเวลาขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ